พระธาตุที่เห็นอยู่นี้เป็นพระธาตุประจำวัดผาลาดสกทาคามี สร้างขึ้นเมื่อประมาณ หกร้อยสี่สิบเก้า ปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่วัดสำคัญตามเส้นทางขึ้นไปนมัสการวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพ สืบเนื่องมาจากปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก องค์พระธาตุเจดีย์มีการชำรุดและทรุดโทรมมาก ทำให้ดินภายในพระธาตุยุบตัวลง และเมื่อพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ได้ทราบถึงเหตุการณ์ดังกล่าว จึงได้เสด็จมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่กรมศิลปากร เพื่อทำการตรวจสอบและหาทางบูรณะโดยเร็ว ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กรมศิลปากรได้จัดสรรงบประมาณในการบูรณะโบราณสถาน ทั้งในส่วนของหอพระพุทธรูป บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ วิหาร รวมถึงองค์พระธาตุเจดีย์และทำการบูรณะเสร็จเมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
พระองค์ท่านก็มีดำริกับทาง พวกเราซึ่งเดินเดินดูโบราณสถานอยู่ว่า ตอนนี้พวกเรามาเดินมาดู โบราณสถาน เหมือนเรามาดูปู่ย่าตายายที่เราก็เห็นว่าท่านมีสุขภาพที่ไม่ดี แล้วก็จะต้องรีบในการดูแลรักษา พระองค์ท่านก็มีดำริว่าถ้าอย่างนั้นพระองค์จะหาผ้าป่า ตั้งเป็นกองทุนในการบูรณะเพื่อให้พระธาตุนี้แข็งแรงและอยู่กับพวกเราส่วนเรื่องของระเบียบการว่าด้วยเรื่องของการอนุญาตในการดำเนินการเนี่ยขอให้ทางสำนักศิลปากรเร่งดำเนินการนะแล้วก็มาจัดการบูรณะให้พระธาตุนี้แข็งแรง
โดยในช่วงบ่ายวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชา จะมีพิธียกยอดปลีฉัตรขึ้นสู่องค์พระธาตุเจดีย์ โดยมีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เป็นประธานในการยกยอดปลีฉัตรในครั้งนี้
เมื่อหลังหลังจากที่ได้มีการบูรณะเสร็จเรียบร้อยจึงได้กำหนดในการที่จะมีการสมโภชและก็มีการยกยอดฉัตรพระธาตุจึงจะมีการทูลเชิญพระองค์ท่านเป็นประธานในการยกยอดฉัตรที่วัดผาลาดในวันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันมาฆบูชาที่จะถึงนี้ก็ญาติโยมสามารถที่จะร่วมบุญได้ตามวัน เวลาดังกล่าวตามสะดวกเนาะมาอนุโมทนาบุญร่วมกัน